ในบทบาทตอนต้น เราบอกว่าฮวงซุยที่ดีสามารถส่งเสริมลูกหลานให้เกิดความเจริญก้าวหน้าได้ ถ้าฮวงซุยไม่ดีย่อมส่งผลในการทำลายนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองอาชีพการงานของลูกหลานก็ได้ ดังนั้นนะครับพึงนะครับสังวรไว้ใครก็แล้วแต่นะครับ ที่คิดว่านะครับ คนเรานะครับเมื่อสิ้นอายุขัยไปแล้วนะฮะควรที่จะทำนะครับในสิ่งที่ถูกต้อง คือนำเรือนร่างเนี่ยไปบรรจุไว้ในส่วนที่ถูกต้องเพื่อความเจริญของลูกหลาน มันจะได้มีการถ่ายเท ดี เอ็น เอ นะครับจากปู่ย่าตายายพ่อแม่เนี่ยสู่ลูกนะจากดินสู่ดินนะครับเนี่ยเขาบอกมิฉะนั้นเขาไม่เรียกมังกรแล้วครับนะคนเราถ้ามีความรู้นะครับทำถูกต้องย่อมเจริญอย่างแน่นอน ไม่ใช่ไปเชื่ออะไรว่านะครับงวดนี้ดวงชะตาจะถูกหวยหรือเปล่าเล่นแต่อย่างนี้อย่างเดียวมันก็ไม่ถูกต้อง บางคนพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วเอาไปเผาไปไว้ที่วัดนะครับไว้ที่กำแพงโบสถ์บางครั้งไปไว้ในตำแหน่งทิศทางที่พิฆาตกับดวงชะตาของคนตาย อย่างน้อยเนี่ยนะครับความที่เกิดการพิฆาตมันก็ย่อมส่งผลมาอย่างลูกหลานอย่างแน่นอน คุณเคยไม่เคยสังเกตเลยใช่ไหมฮะเหมือนกับบ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งผมไปดูเนี่ยก็อยู่ในกทมนี่เองนะครับบ้านหลังนี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีท่านดีอยู่แล้วนะครับทำธุรกิจนะครับประเภทเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนะครับ เขาบอกว่าธุรกิจของท่านก็ประสบความสำเร็จค้าขายก็เกิดความเจริญรุ่งเรือง จนต้องมีการขยายพื้นที่นะครับเพื่อทำออฟฟิศ ดังนั้นเนี่ยนะครับ จึงนะครับเกิดความคิดระหว่างสามีและภรรยาว่าเอ๊ะเราเนี่ยนะครับไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่อง fengshui หรือฮวงจุ้ยหยินหยางหรือนะครับในระบบของทิศทางในดาวเหินนะครับจึงนะครับขอเชิญอาจารย์มงคลจะดีไหม และคนเราเนี่ยนะครับเป็นเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยมีความเจริญใครจะดูอะไรกันแล้วแต่เขาจะใช้การพินิจพิจารณาว่าสิ่งที่เหมาะสมเนี่ยนะครับคนไหนจะเป็นผู้ที่ได้รับการเชื้อเชิญผมจึงเป็นผู้ที่โชคดีกว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าเนื้อหาความเข้มข้นหรือการให้ความรู้ของเราค่อนข้างหนักแน่นนะครับและเราค่อนข้างที่จะเปิดเผยนะครับไม่มีการอ้ำอึ้ง แล้วเราต้องสามารถนะครับใช้เหตุและใช้ผล ไม่ใช่นะครับวิเคราะห์การแบบสุ่มดาวหรือการมั่วซั่วไปหมดนะครับต้องใช้ของตั้งวาง ละเกะละกะ และบางครั้งทิศทางมันดีก็กลับบอกลูกค้าว่าไม่ดีนะครับ อย่างนี้มันก็เสียกำลังใจ บางคนบอกว่ารู้ไม่น่าเชื้อเชิญมานะครับทำให้กำลังใจของคนเราถดถอย พอท้อแท้ถดถอยมันก็ไม่มีการนะครับ ทำหากินที่เป็นสุข ดังนั้นเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองเป็นหลักนะครับเขาบอกว่าโอ้ตั้งแต่ฮวงจุ้ยมาเนี่ยนะฮะมันกำเนิดเกิดขึ้น ยี่สิบสามสิบ ปีในประเทศไทยมันก็เกิดความสับสนอลหม่าน สมัยก่อนปู่ย่าตายายเราค้าขายไม่เห็นมีฮวงจุ้ยก็ไม่เห็นเรื่องมากขนาดนี้ แต่พอมีฮวงจุ้ยแล้วทำไมเรื่องมันเยอะนะครับ ต้องตั้งเรือตั้งสิงห์ตั้งช้างตั้งม้านะครับ แขวนห้อยเต็มไปหมดเลย เอาหูอะไรมาแปะกันนะครับอีลุงตุงนาง เนี่ยมันก็ไม่เกิดความงดงาม เขาบอกว่าฮวงจุ้ยคือวิชาทางธรรมชาติอาศัยนะครับ เขาบอกว่าของสองสิ่งก็คือหยินและหยางนะครับ ความสมดุลนะครับ เพื่อการเกิดการก่อเกิดสิ่งที่ดีๆนะครับ ภายในเคหสถานเขาบอกลมเป็นตัวนำพานะครับ ลมดีนะครับ ชีวิตก็มีความสุข เกิดการถ่ายเทบ้านไม่อับอับทึบทึบนะครับ ไม่มืดมืดมัวมัวนะครับ มืดมืดเนี่ยคนอยู่ไม่ค่อยดี มันจะเกิดความซึมเศร้านะครับ ความหงอยเหงานะครับ เขาบอกว่าคนเป็นต้องอยู่ในที่สว่าง คนตายต้องลงไปอยู่ในที่มืดมืด อย่างนี้ถึงจะถูกต้อง อย่างบ้านหลังนี้นะครับ เราตามไปดูภาพของนะครับ บ้านหลังหนึ่งนะ พื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยตารางวา
ครับผม
และบ้านหลังที่สีนั้นนะครับที่อยู่ด้านหลังผมมุมนั้นไม่ใช่รั้วน้ำเงินนะครับ
ครับอาจารย์ครับ ครับ
โหขายแค่สี่ล้านกว่าๆพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวา ผมยังอดใจไม่ไหวเลย
ครับอาจารย์ครับ
นะครับ เนี่ยว่าจะไปดูเอาสักหลังหนึ่งแต่ทีนี้ต้องให้เกียรติท่านเจ้าของบ้านก่อนนะครับ
อืม ครับ
คุณคิดดูสิครับว่าบ้านร้อยตารางวาราคาเนี่ยสี่ล้านต้นๆมีมีอีกไหมในประเทศไทย
ครับ
นะครับร้อยตารางวาเนี่ยล่อไปก็สิบกว่าล้านทั้งนั้นน่ะ นะครับ เนี่ยคุณไปซื้อทาวน์เฮาส์หลังยังสี่ห้าล้านเลย เนี่ยบ้านร้อยตารางวานะครับ ขายสี่ล้านนิดๆเนี่ยบ้านหลังนี้เห็นไหมครับ
ครับ
ก็ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
โอ้ชัดเจนมากครับอาจารย์นี้ครับ
นะเห็นไหมเนี่ยทำให้เป็น modern เลยนะครับ สไตล์ ใหม่ๆ เพราะว่าบ้านเนี่ยเขาสร้างมาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดได้ยุคยุคแปดตอนต้นต้นยุคนะครับอยู่มาสี่แปดห้าแปดโอ้โหสิบสองปี นะครับ มันก็เกิดนะครับสิ่งต่างๆ วัสดุก่อสร้างมันก็เริ่มเสื่อมโทรมนะครับ เสร็จแล้วเขาอยากจะทำบ้านให้มันดูแล้วมีลักษณะดูแล้วเป็น modern style ใหม่ๆ ก็ทำการปรับปรุงแก้ไข ส่วนทางด้านมองในภาพเนี่ยทางนะครับปีกขวา แต่ถ้าเราหันหน้าออกก็คืออยู่ฝั่งมังกรเขียวนะครับ ตรงนี้ทำเป็นออฟฟิศขึ้นมา สมัยก่อนตรงนี้เป็นที่โล่งๆว่างๆ เห็นไหมพอทำขึ้นมามันใช้ ประโยชน์ได้สูงสุดเอามาทำเป็นออฟฟิศดังนั้นนะครับ คนเราถ้ารู้จักในการแก้ไขรู้จักวางระบบและรู้จักทิศทางก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้โดยไม่ต้องไปอาศัยสิงแสนะครับบางคนกลัวไม่มีความกล้านะครับพอสำนักนั้นสำนักนี้เนี่ยนะครับออกมาเผยแพร่หน่อยก็คิดว่าเขาเก่งนะ เราต้องมีความมั่นใจว่าตัวเราต้องเก่งกว่าสิงแสสิงแสต้องด้อยกว่าเรานะครับเพราะเรานะครับถ้าไม่เก่งจริงมันไม่มายืนได้ถึงขนาดนี้ค้าขายจนร่ำรวยนะครับเนี่ยเราต้องตั้งปฏิภาณและไหวพริบก่อนว่าการดำรงชีวิตเราเนี่ยและยืนหยัดได้ทุกวันนี้นะครับหาเงินได้เลี้ยงลูกจนจบปริญญาเราต้องเก่งพอควรเสร็จแล้วนะครับการวางฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่ง เพื่อเป็นการเสริมนะครับเนี่ยและการนั่งเพื่อให้ถูกทิศทางนั่งไม่ไปอยู่ในนะครับในทิศทางซึ่งบั่นทอนดวงชะตากับนะครับดวงชะตาชีวิตเรามันก็ไม่มีปัญหานะครับการนอนก็เช่นเดียวกันบางคนเนี่ยไปนอนผิดทิศผิดทางนะครับกับดวงชะตาเรามันก็เกิดการบั่นทอนนอนไม่หลับบางทีนอนแล้วก็เจ็บป่วยนะครับเจ็บเจ็บออดออดแอดแอดเป็นเพราะว่านอนไม่ถูกทิศทางกับพลังงานนะครับในดวงกำเนิดธาตุของคนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็มาปรับปรุงแก้ไขนะครับให้มันเกิดสิ่งที่ดีๆเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่จะรู้ว่าบ้านหลังนี้นะครับ จะมีพลังงานที่ดีหรือไม่ดีเราก็ต้องใช้เข็มทิศนะครับในการวัดทิศทางก่อนอ่ะแล้วไปดูภาพต่อไปมีภาพใช้เข็มทิศ ไอ้ที่ถืออยู่ในมือก็คือเข็มทิศจีนในนั้นมีอยู่สิบสี่วงสวรรค์นะครับมีทั้งดาวเก้ายุคแปดทิศนะครับและตำแหน่งของปีนักษัตริย์ต่างๆถ้าคนอ่านเป็นเขาจะเรียงมาเลยนะครับเนี่ยสิบสี่วงสวรรค์อยู่ในนั้นเสร็จแล้วลอแกเนี่ยนะครับเป็นตัวจับทิศทาง
ครับ ครับผม
ว่านะครับบ้านหลังนี้นะครับพักพิงหรือตั้งหรือนั่งอยู่ในตำแหน่งองศาที่เท่าไหร่นะครับอยู่ในองศาที่ดิบที่ดีประจำยุคปัจจุบันหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าในระบบของวิชาดาวเหินมันมีทั้งหมดนะครับเก้ายุคแต่ในยุคที่เราอาศัยอยู่เนี่ยนะครับก็คือยุคที่แปดระยะเวลาของยุคมันมันนานถึงยี่สิบปีนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจะไปหมดก็คือพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาของดาวหนึ่งดวงยี่สิบปีนะครับเพราะฉะนั้นดาวหมายเลขแปดจึงมีคุณค่าสูงสุดนะครับต่อมาก็คือดาวหมายเลขเก้าซึ่งจะเป็นพลังรองจากพลังปัจจุบันดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งใดก็แล้วแต่ถ้าบ้านหลังใดมีดาวแปดควบคู่กันอยู่นะครับในบริเวณตำแหน่งไม่หน้าก็หลังนะครับก็ถือว่าเป็นบ้านที่มีพลังทิศทางของมังกร เพราะฉะนั้นเนี่ยมีมังกรแล้วต้องใช้มังกรให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับไม่ใช่นะครับพอบ้านมีพลังดี นะครับมีมีการวางตำแหน่งต่างๆที่ผิดก็คือหนึ่งการเปิดรับที่ตำแหน่งของประตูนะครับการตั้งน้ำเพื่อเป็นการกระตุ้นโชคลาภดังคำนิยามของคนจีนโบราณเขาบอกน้ำคือตัวแทนของโชคลาภขาดน้ำเหมือนขาดพลังชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งถ้าเรารู้จุดในการตั้งถือว่าเป็นการส่งเสริมนะครับเกี่ยวกับความเป็นไปหรือการทำมาหากินของครอบครัวนั้นๆไปดูภาพต่อไปครับ
อ่ะภาพต่อไปเลยครับ
เห็นไหมครับอันนี้นะครับส่วนนี้ที่เขาทำการต่อเติมเสร็จแล้วจะวางออฟฟิศนะครับเนี่ย
นี่ครับอาจารย์ครับ
หลังพิงทิศตะวันตกหน้าหันตะวันออกและเจ้าของบ้านเกิดปีละกายโอ้โหมันประจวบเหมาะนะครับทิศทางเขาถูกต้องแต่ค่าถ้าเขาใช้ทิศทางเนี่ยหลังตะวันออกหน้าหันตะวันตกมันก็ผิด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เราต้องดูองค์ประกอบหลักใหญ่ๆของคนที่หาเงินเข้าบ้านให้ได้มากที่สุดนะครับเนี่ยเสร็จแล้วบ้านสูงโปร่งโล่งเขาบอกมีหยินและหยางสมดุลถ้าบ้านเตี้ยๆนะครับหยินเยอะกว่าหยางก็ขาดความสมดุลเขาบอกเหมือนตาชั่งนะครับเวลาคุณจะชั่งของเนี่ยคุณต้องให้มันอยู่แกนกลางก่อนนะครับเสร็จแล้วคุณจะถ่วงดุลข้างใดข้างหนึ่งให้มันมากกว่ากันย่อมทำไม่ได้นะครับดังคำที่นิยามที่เขาบอกว่านะครับในหยินก็ต้องมีหยางนะครับอะไรเนี่ยสว่างเกินไปก็ไม่ดีมืดเกินไปก็ไม่ถูกต้องต้องพอดิบพอดีต้องมีการถ่ายเทลมลมแรงเกินไปก็ไม่ดีนะครับไม่มีลมเลยก็ไม่ดีบ้านมืดเกินไปทาสีดำๆก็ไม่ดีนะครับบ้านควรข้างในควรเนี่ยทาสีสว่างสว่างคนเป็นอยู่บ้านหยางคนตายอยู่บ้านหยิน
ครับ
บ้านหยินคือบ้านดำๆมืดๆลงไปอยู่ใต้พื้นดินคนเป็นต้องอยู่บนพื้นดินคนตายต้องอยู่ใต้ดินนะครับอันนี้นะครับเสร็จแล้วไปดูภาพต่อไป
อ่ะภาพต่อไปเลยครับ
นะอันนี้คือห้องเราก็จัดสรรนะครับว่า ท่านเจ้าของนะครับบ้านหรือเจ้าของกิจการควรจะนั่งหลังพิงทิศอะไรหันหน้าไปทิศอะไรนะครับตำแหน่งไหนเป็นจุดซับนะครับเสร็จแล้วด้านหลังมุมนั้นเนี่ยมันเป็นห้องน้ำห้องส้วมที่มีฉากบังนะครับแต่ซ้ายมือตรงนี้เป็นห้องเก็บของไม่ห้องน้ำนะครับอย่าไปเข้าใจผิดนะครับห้องน้ำอยู่ตรงด้านหลังที่มีฉากกั้นนะเขาทำอะไรเนี่ยครับเขาก็มีการศึกษาไว้ก่อนนะเพียงแต่ไม่มั่นใจว่าที่ทำไปมันจะถูกหรือผิดก็เลยต้องการการตัดสินนะครับจะตัดสินแบบถูกๆได้กรรมการนะครับที่ดีมันก็ดีไป
ครับผม ครับ อ่ะใช่แล้ว
ถ้าคุณไปเจอกรรมการที่นะครับการตัดสินเนี่ยเอ็นเอียงนะครับเพื่อต้องการขายวัสดุนะครับไม่ใช่วัสดุก่อสร้างนะ
ครับผม
วัสดุที่จะมาทำการกระตุ้นอะไรต่ออะไรของเขาอ่ะ
ครับ
มันก็ทำให้คุณเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุนะฮะอันนี้เอาไปดูภาพต่อไป
อ่ะภาพต่อไปเลยครับ
เห็นไหมเราก็อธิบายท่านเจ้าของบ้านอันนี้รู้สึกจะขึ้นมาบนห้องนอนชั้นสองแล้วนะ
อืม ครับอาจารย์ครับ
ว่าทิศทางหัวนอนเนี่ยควรที่หันหัวนอนไปยังทิศใด ที่จะส่งเสริมดวงชะตากับท่านเจ้าของบ้าน เสร็จแล้วเนี่ยท่านเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับ น่าจะใช้ธาตุน้ำนะในดวงธาตุของท่านเนี่ยโดยหันศีรษะไปยังทิศเหนือนะเพื่อก่อเกิดเกี่ยวเรื่องสิ่งที่ดีๆกับสภาพของการนอนหลับพักผ่อนคนเราเนี่ยนะครับเขาบอกต้องซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยการนอนนะครับพอเหนื่อยกลับมาพักผ่อนกินอาหารนะครับกินข้าวปลาอาหารนะครับเขาบอกว่าใช้เพิ่มพลังธาตุพอนะครับกินอิ่มน้ำสำราญอาบน้ำสวดมนต์ขึ้นไปหลับนอนเพื่อเป็นการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอถ้านอนถูกทิศมันก็นอนหลับฝันดีถ้านอนผิดทิศก็นอนแล้วเหมือนถูกผีอำนะครับนอนก็ดิ้นไปดิ้นมาก็นอนกระส่ายกระสับนะครับบางคนยิ่งเอาแอร์ไปอยู่บนหัวนอนโอ้โหมันหมุนทั้งคืนหมุนด้วยกำลังของมอเตอร์มันมีแรงเหวี่ยงนะครับเนี่ยวันดีคืนดีน้ำหยดลงหัวอีกนะครับเนี่ยมันก็เกิดนะครับปฏิกิริยาที่ไม่ดีอ่ะตามไปดูภาพต่อไป
อ่ะภาพต่อไปเลยครับนี่ครับอาจารย์ครับ
ศาลพระภูมิ
ศาลพระภูมิครับอาจารย์ครับ
นะครับศาลพระภูมิเนี่ยหันเนี่ยนะครับถูกต้องแล้วหลังพิงใต้หน้าหันไปทิศเหนือนะครับอันนี้ไม่ผิดเงาบ้านไม่ได้ทับศาลเพียงแต่ว่าท่านผู้ชมรู้ไหมใต้ศาลไปเจออะไรนะครับ
น้ำนะอาจารย์
เออบางคนบอกเอ๊ะใต้ศาลมีงูเหรอไม่ใช่
นะ นะ <laughs> ไม่ใช่อะ
มีน้ำเสียลอดผ่าน
มีนะนี่แหละครับปัญหา
ผมบอกขยับศาลขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งแท่นที่วางของไหว้
ครับผม
นะครับเนี่ยเสร็จแล้วมีทหารถือปืนก็ดีเอาไว้ป้องกันภัย
นะ ครับ
นะครับเสร็จแล้วหมู่บ้านใดก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไม่มีนะครับไม่มียามคอยดูแลแล้วมันก็น่าเป็นห่วงแต่นะครับถ้าไม่มียามเราก็ใช้ตาวิเศษก็คือกล้องนะครับเดี๋ยวนี้มีกล้อง ซี ซี ที วี ติดไว้หลายๆตัวหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้โจรมันฉลาดนะ
ครับ
มันเอาผ้าคลุมหน้านะครับไม่เห็นหน้าเห็นตาก็ไม่เป็นไรก็เลี้ยงหมามันเข้าไปเอาหมาดุๆหน่อยนะร็อตไวเลอร์ก็ได้ โดดก็มากัดคอขาดเลยนะครับถ้าไม่นั้นก็เอาพันบางแก้วไปเอาน้ำตาลให้มันกินเยอะๆหน่อยไม่ใช่ดุหน่อย
ครับ <laughs> ครับผม
นะครับแล้วก็เวลากลางวันขังไว้กลางคืนปล่อยเลยแต่ต้องทำรั้วสูงหน่อยนะครับ
นี่ ครับ
เนี่ยโจรก็กลัวใครไม่กลัวหมาผมยังกลัวเลย
ใช่แล้วใช่ครับอาจารย์ครับ
นะครับเนี่ยเสร็จแล้วมาดูภายในบ้านนะครับเนี่ยเห็นไหมเขามีตัวอย่างโฆษณาเห็นไหมเนี่ยขายโทรศัพท์มือถือ
อ๋อนี่ครับอาจารย์ นี่ตั้งไว้เลย
ทุกยี่ห้อ
ครับผม
เห็นไหมเขาบอกว่ายุคนี้สมัยนี้ใครไม่มีโทรศัพท์ถือว่าเชยนะครับแล้วคุณดูทุกคนเนี่ยนะครับทุกคนมีกุญแจติดกับตัวในการเปิดบ้านแต่คนไหนไม่มีโทรศัพท์มือถือก็เหมือนไม่มีกุญแจอยู่ในตัวเห็นไหม
ครับ ครับผมครับอาจารย์
เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็น
นี่
นะครับไม่ว่าลูกเต้าเราใครเนี่ยนะครับก็ต้องซื้อโทรศัพท์ให้ลูกว่าเอ๊ะเนี่ยเลิกเรียนกี่โมงเดี๋ยวแม่จะไปรับเดี๋ยวพ่อจะไปรับมันจะได้ไม่เกิดการผิดพลาดกันบางคนติด จี พี เอส เนี่ยนะครับในโทรศัพท์มือถือของลูกลูกไปไหนเนี่ยนะเปิดแผนที่เลยอ๋อตอนนี้มันเข้าไปในห้องส้วมนะครับรู้หมด
ครับผม ครับอาจารย์
นะครับเขาบอกว่า การป้องกันนะครับพยันตรายเป็นสิ่งที่ดีนะครับดังนั้นความประมาทย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรอย่าประมาทถ้าประมาทพลาดท่าพลาดพังไปแล้วโอกาสที่คุณจะแก้ตัวย่อมยากนะครับเสร็จแล้วฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับเนี่ยจุดเนี้ยผมบอกคุณต้องใส่จุดประธานไม่ใช่เป็นรูปรูปช้างช้างไม่ใช่เป็นประธานแล้วรูปคุณตอนไปเที่ยวต่างประเทศกันมันก็ไม่ใช่ประธานนะครับทำรูปนี้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตามแต่นะครับศาสนาและลัทธิต่างๆของการนับถือศาสนานะครับเอารูปซึ่งเป็นกรอบรูปสีทองคำนะครับมาติดไว้จะเป็นองค์นะครับรัชกาลที่ห้าก็ได้นะครับหรือจะเป็นนะครับ รูปนะครับ เขาบอกว่าพระพิฆเนศหรือรูปเจ้าแม่กวนอิมอะไรก็ได้ นะครับมาตั้งเป็นจุดประธานบางคนเป็นชื่อป้ายบริษัทก็สามารถทำได้ให้มันโดดเด่นนะครับประธานต้องเด่นประธานไม่เด่นไม่ใช่ประธานนะครับเนี่ยเสร็จแล้วบ้านหลังนี้อยู่ในตำแหน่งอิ่วอิ่วก็คือตำแหน่งของลากานะครับเนี่ยในในการพักพิงของทิศตะวันตกเห็นไหม
ครับ
ผมเลยถึงบอกไงว่าคนเราเนี่ยถ้ามีความรู้เห็นไหมไปถ่ายรูปภาพเหมือนคนเกาหลีเลย
ครับอาจารย์ครับ อ่าใช่แล้วครับอาจารย์ครับ
รูปครอบครัวอันนี้คือความสุขนะครับแล้วก็ตั้งไว้ที่ห้องรับแขกแต่อย่าให้เด่นกว่าประธาน
นี่ ครับ
นะครับถ้าเด่นกว่าประธานก็ย่อมไม่ดี
ครับอาจารย์ครับ
นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นประธานต้องเด่นที่สุดเหมือนสถานีทีวีเนี่ยใครใหญ่กว่าประธานเดี๋ยวมันโดนไล่ออกหมด
อ่า ครับอาจารย์ครับ อ่าใช่
นะประธานต้องใหญ่ที่สุดต้องนั่งเก้าอี้ตัวใหญ่สุด
<laughs> ครับผมนั่น
นะครับ เนี่ยประธานทำหน้าที่เนี่ยในการเนี่ยคุ้มครองคนในบ้านให้เกิดบารมีที่ยิ่งใหญ่นะครับถ้าขาดประธานมันก็ขาดบารมีนะครับประตูคือตัวแทนของโชคลาภในการกินลาภทรัพย์สินเงินทองเพื่อไหลผ่านประตูเป็นจุดเชื่อมโยงนะครับ
ครับผม
ระหว่างนะครับระหว่างอะไรความเป็นอยู่ของมนุษย์นะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยต้องออกไปเอาเงินกลับมาเข้าเข้ามาภายในบ้าน นะครับเนี่ยตื่นเช้ามานะครับต้องก้าวผ่านธรณีออกไปนะครับเย็นก็ต้องก้าวผ่านเข้ามาเสร็จแล้วเห็นสิ่งที่ดีมันก็มีความสุขแม่เดินข้ามผ่านเข้ามาแล้วเห็นรูปภาพเนี่ยกำลังนั่งร้องไห้หรือคนแบกกุ้งแบกปลานะครับมันก็เหน็ดเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรก็แล้วแต่
ครับผม อ่า
นะครับ
ครับ
เราพึงนะครับ พึงเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ย
ให้ดีฮะอาจารย์
ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีพลังงานหรือสนามพลังแม่เหล็ก
ครับผมอ่าฮะ
นะครับ ซึ่งสามารถส่งเสริมคนเราได้เสร็จแล้วห้องนี้นะครับมันเป็นห้องดนตรี
เป็นไงฮะอาจารย์ครับ อ๋อเป็นห้องส่วนตัวอีกห้องหนึ่งอาจารย์นะห้องของลูกเลยครับผม
นะครับ ห้องของลูกครับ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยไปเรียนหนังสือหนังหามาแล้วนะครับเหนื่อย
เหนื่อย อ่าครับอาจารย์
เสร็จแล้วต้องมีการอิริยาบถไม่ใช่นั่งเล่นลายทั้งวัน
ครับ
นะครับเล่นจนหน้าลายท้องลายไปหมดนะครับลืมกินข้าว
<laughs> ใช่แล้วลืมครับ
เมื่อวานนี้ผมเดินทางไปจังหวัดน่าน
เป็นไงฮะอาจารย์ครับ
เด็กนักเรียนยังไม่ได้ปิดเทอม นะครับเนี่ยเขายังนะครับศึกษาเล่าเรียนกันอยู่เด็กต่างจังหวัดเนี่ยนะครับไม่มีโทรศัพท์มือถือเล่นผมคิดว่าเขาน่าจะเก่งกว่าเด็กกรุงเทพ เพราะวันๆเนี่ยเขาเอาเวลาเนี่ยไปอ่านหนังสือหนังหา
ครับ
เรียนรู้ระบบธรรมชาติครูเขาสอนปลูกอ้อยปลูกถั่วปลูกงาเห็นไหมเนี่ยเราถึงบอกไงฮะว่าบางครั้งอ่ะนะครับความทันสมัยเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันแพร่เข้ามาจึงทำให้เกิดการบั่นทอนเกี่ยวกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างดังนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าถ้าคนเราเนี่ยรักลูกรักหลานพยายามไม่ห่างจากตัวนี้หน่อยนะครับไม่ใช่ว่ามันเป็นบทบาทในหนึ่งในปัจจัยสี่ของคนเราอันนี้ย่อมไม่ดีนะครับให้ลูกหลานมาสนใจนะครับจับหนังสือหนังหานะครับหัดวิเคราะห์ประเมินสิ่งต่างๆนะครับเพราะว่าสื่อสังคมออนไลน์ตอนนี้เกมมันเข้ามามีบทบาทลุกล้ำอย่างโอ้โหหนักนะครับและเด็กทุกวันนี้เล่นจนสายตาสั้นสี่ห้าร้อยนะครับข้าวปลาไม่ยอมกินอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกฝังใหม่นะครับว่าเนี่ยถ้าจะเล่นต้องเล่นเป็นเวลาไม่ใช่ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นจนไม่มีเวลานะครับแล้วบางครั้งเล่นเกมต่างๆเนี่ยนะครับทำให้เด็กมันจิตใจเนี่ยนะพลิกผันเกิดแรงกดดันนะครับต้องการเอาชนะหรืออารมณ์ร้ายขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นผมยังไม่เห็นเกมเกี่ยวเรื่องธรรมะเลยนะครับเหมือนธรรมะพระมาสอนเด็กเนี่ยยังไม่เคยเห็น
เออจริงนะอาจารย์นะน่าจะมีนะฮะอาจารย์อ่าเอาเกมมาเลย
เออ มีเกมยิงกันฆ่ากัน
ใช่ครับผม
นะครับเอาปืนมาไล่ยิงกัน
นี่
อย่างเงี้ยมันก็ปลูกฝังสิ่งที่แบบความโหดเหี้ยม
ใช่
นะครับ
ต้องมีเกมธรรมะอาจารย์แบบให้แบบประเภทช่วยเหลือสัตว์อย่างเงี้ยอ่านะอาจารย์นะ
อ่า เดี๋ยววันหลังผมจะคุยกับมหาสมปองหน่อย
ครับผม
วันนั้นนั่งเครื่องบินไปด้วยกันไปบุรีรัมย์
เป็นไงอาจารย์ ครับ
มหาสมปองถามว่าโยมโยมไม่ไหนผมบอกผมเป็นฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยคือลมกับน้ำบอกใช่เลยมหาสมปอง
ครับ โอ้โห นี่
นะครับมหาสมปองท่านไปเทศ
ครับผม
นะ ท่านอายุน้อยผมตั้งยี่สิบปีโอ้แต่หน้าท่าน
ใช่ครับอาจารย์ แต่เก่งฮะ เก่ง
นะครับโอ้โหหน้าใส
หน้าใสมากฮะ ผมเคยเจอครั้งหนึ่งฮะอาจารย์
นะ อ่าเนี่ยนะ
อ่ะ มาครับ
อ่ะไปดูภาพไอ้เตาเตาไฟเมื่อกี้ก็สำคัญนะครับ
ไปดูภาพต่อไปเลยครับ ใช่แล้วฮะอาจารย์
ผมบอกว่าปากเตาเป็นอารมณ์หนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวอยู่
นะครับ ใช่
นี่ฮะอาจารย์
เนี่ยว่าปากเตาหันไปทิศทางไหนถึงจะส่งเสริมกับเจ้าบ้าน
ครับ เอ๊ะอาจารย์ครับไอ้ตรงห้องครัวตรงนี้จะเห็นหลังคารู้สึกมันจะ
นะครับ
slope กดลงไปนิดนึง
มัน slope ลาดเอียง
ลาดเอียงนะฮะอาจารย์
ใช่ ทีนี้เดี๋ยวเขาจะย้ายห้องครัวใหม่
อื
นะครับมีการ renovate ใหม่ทั้งหลังเลย
ม ครับ รีโนเวทใหม่ปรับใหม่
ปรับใหม่
ครับนี่
นะครับเขาบอกว่าคนเราถ้ามีความรู้ว่าสิ่งไหนถูกต้องสิ่งไหนไม่ถูกต้องสามารถแก้ไขได้หมด
ครับผม ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเชื่ออะไรต้องเชื่อตัวเองก่อนก่อนจะไปเชื่อคนอื่น
ถูกต้อง ใช่แล้วครับอาจารย์
นะครับคุณจะไปรู้เหรอคนนั้นมีความมีภูมิความรู้ขนาดไหนนะครับถ้าเขาเก่งเขาต้องเป็นมหาเศรษฐีแล้ว
ครับผม
นะครับเขาไม่มาเดินดูฮวงจุ้ย
<laughs> ใช่ครับอาจารย์
นะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับทำอะไรก็แล้วแต่เราควรที่จะมีการ ตรึกตรองพินิจพิจารณาอย่าเชื่อเขาจนหมดใจและคุณจะเสียใจไปจนวันตาย
ครับผม
อันนี้เตือนไว้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์มงคลนะไม่เตือน
อันนี้เตือนไว้นะครับ นี่
เราจะเตือนกันทุกๆอาทิตย์ไม่ว่าโอ้โหคนนี้เป็นปรมาจารย์โอ้ยนี่สำนักใหญ่มันจะใหญ่แค่ไหนนะครับเนี่ยเราเกิดมาพ่อแม่เราใหญ่กว่าแค่นั้นแหละครับกระจกนะครับกระจกส่องนำทางชีวิตอ่าเห็นไหมเขาบอกดูเงาหน้าเราว่าวันนี้หน้ายุ่ยี่ไหม
ครับ ครับ
เอาไว้มองหน้านะครับไม่ใช่มาส่องบันได นะครับการที่เอากระจกเงาเนี่ยนะมาส่องบันไดไม่ดีนะครับเนี่ยบางทีบางคนไปไว้เชิงบันไดนะพอตื่นมามองนึกว่าผีอยู่ที่ตรงกระจกนะครับเกิดหกล้มลงมาเนี่ยบาดเจ็บอีกแย่เลยนะครับอ่ะบางคนไปไว้หน้าประตูห้องน้ำเขาบอกว่าเอาไปไว้แล้วไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องน้ำแล้วคุณจะเข้าเข้าไปห้องส้วมได้ไง
ครับ ครับผม
ห้องน้ำให้มันมีเหอะอย่ากระจกไปติดเลย
อ่า ครับ
นะครับเอาไปดูภาพต่อไป
นี่อ่ะ ภาพต่อไปนี่ห้องนอนฮะอาจารย์
เหลืออีกสามนาที
ครับ
ห้องนอนจะปูผ้าสีอะไรก็ไม่สำคัญ
ครับผม
นะแต่เพียงแต่ห้องนอนเนี่ย
โอ้โห
สีให้มันครึ้มหน่อยแต่ไม่ใช่ใช้สีดำ
อาจารย์แน่นไหมแม่อาจารย์
รักนี้ไม่ใช่สีดำ
หลังนี้ไม่สีดำ
นะรักนี้ต้องสีชมพู
ครับ ครับผม
นะหัวใจคนเราเป็นสีชมพูห
นั
วี่ ใจสีดำเป็นคนใจดำ
ครับ
นะไม่มีจิตใจให้ใครเพราะนั้นอย่าไปทาห้องสีดำเขาบอกผมต้องการมืดมืดนะมืดมืดคุณก็ใช้สีน้ำตาลก็ได้เนี่ยไม่ต้องไปใช้สีดำ
ครับผม
นะอันนี้สีดำเขาบอกว่าเป็นสีแห่งความทุกข์โศกนะไม่ควรที่จะใช้นะครับไปดูภาพต่อไป
อ่ะภาพต่อไปเลยครับ
เหลืออีกสองนาที
อีกสองนาทีฮะอาจารย์
อ่าเนี่ยนะครับเสร็จแล้วหัวนอนของบุตรหลานเนี่ยเราก็ต้องดูในตำแหน่งที่ถูกต้องว่าหัวหันไปทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกหรือตะวันตกทิศไหนจะส่งเสริมให้ลูกเราเรียนเก่งนะครับได้รับรางวัลเก่งๆนะชนะเลิศในการแข่งขันเรียนแล้วต้องได้เกรดสามอัพนะไม่นอนไปอยู่ในห้องนี้พิฆาตดวงชะตาพอเกรดออกมาได้หนึ่งกว่าๆทุกงวดแล้วคุณจะไปสู้กับใครยุคนี้มันยุคแห่งการแข่งขัน
ครับผม
นะครับคิดใหม่ทำใหม่เล่นเกมให้น้อยหน่อยมันก็เก่งเอง
นั่น ใช่ ครับผม
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเป็นอ่างจากุชชี่โอ้โห
นี่อ่างจากุชชี่เลยอาจารย์
นะครับจากุชชี่สมัย สี่ห้าพัน ปีไม่มีอ่ะนะมีแต่อ่างทองเหลืองหรืออ่างไม้ลงไปนอนแช่นะต้องต้มน้ำแล้วใส่ถังไปแช่
ครับ
เวลาถ่ายยังต้องนะครับต้องใส่ถังแล้วไปลาดลาดต้นผักเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องแล้ว
อืม ครับอาจารย์
วิวัฒนาการมันทันสมัยคุณเวลาใช้ฮวงจุ้ยอย่าใช้ของโบราณมาใช้กับยุคนี้มันใช้ไม่ได้ผลนะครับเนี่ยมีอ่างจากุชชี่เดี๋ยวนี้ห้องน้ำยังติดแอร์เลยไว้ดูปะตามปั๊มน้ำมันดิ
ครับ ครับอาจารย์
โอ้เข้าไปเย็นเฉียบเลยนะเข้าไปยังไม่อยากออกแล้วมีกลิ่นอโรมาอีก
นี
นะครับเพื่อนผมเป็นบริษัททำกลิ่นอโรมาเนี่ย
่ สดชื่นฮะอาจารย์
ฝังอยู่ในห้องส้วมไปดูได้ทั่วทุกที่เลยนะครับเห็นไหมสร้างโอโซนได้นี่แหละครับครอบครัวที่แจ่มใส
ครับ ครับผม
นะคุณสามีภรรยาและบุตรสาว
อืมครับ
เห็นไหมเขาทำเพื่อใครทำเพื่อลูกทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคิดใหม่ทำใหม่นะครับเนี่ยพอเขาเจออาจารย์ไปแล้วหน้าตาเขายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเขาอาจารย์อยู่เขานานยังเลย
สบายใจฮะอาจารย์ ครับ
นะครับต้องหลายชั่วโมงตอนแรกเขานึกว่าอาจารย์มาเนี่ยนะครับห้านาทีสิบนาทีอาจารย์ก็เพ่นแล้ว
ครับ
พอไม่ใช่นะครับถ้ายังไม่จบกลับไม่ได้ นะครับเนี่ยเราต้องทำให้จบและต้องอธิบายให้ถูกนะครับพูดให้เป็นอะไรคืออะไร นะครับเนี่ยมันถึงจะแจ่มแจ้งเสร็จแล้วเขาจะได้ไม่ค้างคาใจไม่ฟังแล้วยังไม่เข้าใจเลยงงๆอาจารย์จะรีบไปทำรอบอีกแล้วเพราะวันหนึ่งเนี่ยอาจารย์รับต้อง สามสี่ งาน
ครับ
นะครับแล้วอาจารย์จะเอาเงินไปเก็บที่ไหนนะอาจารย์มงคลไม่เคยทำแบบนั้น
อ่า ครับ
อย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับไปจังหวัดน่านถึงน่านนะครับโอ้โหบินตั้งชั่วโมงยี่สิบนาทีเครื่องบินออกแปดโมงครึ่งไปถึงที่นั่นสิบโมงสิบนาทีนะครับเสร็จแล้วไปชายแดนของน่านเลยซึ่งติดกับประเทศลาวหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากิโล
ครับอาจารย์ อืม ครับอาจารย์ โอ้
โอ้ขึ้นเขาเห็นรถน้ำมันขึ้นไปแล้วน่าสงสารเพราะว่าประเทศลาวซื้อน้ำมันจากประเทศไทยนะครับเราไปดูผังดาวเพราะเวลาเหลืออีกสิบเอ็ดวินาที
ครับ อ่ะผังดาว ครับ ได้แล้วครับอาจารย์ครับนี่ครับสองร้อยเจ็ดสิบ
เห็นไหม
องศา
เป็นองศาที่ดีใครเล่าที่จะกล้าเล่นองศาแต่อาจารย์มงคลเอามาเล่นอย่างสนุกสนานและเพลิดเพลินเพราะตัวเลขมันบอกนะครับถ้าไม่มีตัวเลขแล้วใครจะไปเห็นล่ะ
ครับผม อื้อหือ สุดยอดครับอาจารย์ ใช่แล้วครับอาจารย์
นะครับไม่ใช่ว่าบอกหลังบ้านตะวันตกหน้าบ้านตะวันออกตะวันตกมันมีต้องกว้างนะครับองศาที่เท่าไหร่บางครั้งไปเจอดาวเอียงบางครั้งไปเจอดาวตรงบางครั้งไปเจอเส้นตกล่องของทิศทางแต่นี้ไม่ตกครับนะฮะอยู่ในองศาเที่ยงตรง
ครับ สุดยอดมาก ครับ
นะครับเพราะนั้นเกิดดาวแปดสองดวงก็ถือว่าบ้านหลังนี้มีบารมีและโชคลาภ
ครับ
พอยุคเก้าเลขเก้าอยู่ข้างหน้ามาแทนเลขสามสี่ด้วย
โอ้โหนี่
นะครับถ้าอยากรู้ว่าเลขเก้ามายังไงไปเรียนเลยนะครับเนี่ยลงทะเบียนแต่คิดว่าคงไม่ทันละ
ครับ นี่ ครับน่าจะไม่ทันแล้วรุ่นนี้ฮะอาจารย์
เพราะว่ารุ่นรุ่นที่ผมจะเปิดเนี่ยมันก็เต็มตั้งแต่คนที่เขาจองจองจองเอาไว้
สามสิบหก ครับ
นะครับเพราะว่าการเรียนฮวงจุ้ยเนี่ยไม่เหมือนดูหนังนะครับ
ใช่แล้วครับอาจารย์
เขาบอกว่า
ต้องมีสมาธิ
หนึ่ง ครับต้อง
ครับ
มีความแน่วแน่นะครับเขาก็ต้องตั้งใจเพราะอะไรบางคนเนี่ยนะครับคิดที่อยากจะมานั่งเพื่อโก้โก้เก๋ๆ
ครับผม อ่า ครับ ไม่ใช่เลยนะอาจารย์
นะครับแล้วมาถ่ายรูปเล่นกับอาจารย์มงคลอย่าคิดแบบนั้น
ครับ <laughs> ครับ
นะครับให้คนที่เขาตั้งใจอยากจะเล่าเรียนศึกษาเพื่อเอาไปพัฒนานะครับให้ครอบครัวเขา
ช่วยกัน ครับ
มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่าไปหลงคารม
ครับผม
นะครับตอนนี้มีเยอะมาก
นะ
เยอะมากนะครับเสร็จแล้วอวดอ้างตัวเป็นโอ้โหอาจารย์โน้นอาจารย์นี้
ใช่แล้วครับผม นะครับ ปรมาจารย์เลยนะอาจารย์
คือฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับ คือวางตัวตัวเองวางเองก็วางได้แต่
<laughs> ครับใช่ครับอาจารย์
เพียงแต่ว่าตัวเองไม่ไม่เกิดความมั่นใจ
ครับ
นะอย่างบ้านคุณบ๊อบบี้ร้อยแปดสิบองศา
ครับอาจารย์ โอ้โหตรงๆครับอาจารย์
ผมให้ตั้งตั้งอะไรผมให้ตั้งพระพิฆเนศตั้งน้ำ
ครับครับอาจารย์ ตั้งน้ำ
หินลูกกลิ้งข้างหน้าบ้านโอ่งน้ำล้นอีกลูกโอ้
นี่ ครับ กระตุ้นตลอดนะอาจารย์
คุณบ๊อบบี้ทำงานไม่ทันเลย
ครับอาจารย์
ไหนเป็นพิธีกรไหนไปเล่นหนัง
ครับ
นะเล่นโฆษณาอีก
มีโฆษณาอ่า ได้โฆษณานิดนึงอาจารย์
เห็นไหม เห็นไหมผมแนะนำไปเนี่ยมีดาวแปดแปดเหมือนตรงนี้
ครับนี่ฮะ ใช่แล้วครับอาจารย์
นะครับเนี่ยเพียงแต่บ้านคุณบ๊อบบี้ตรงสามสี่เนี่ยเป็นดาวเจ็ดเก้า
ใช่ครับ
นะปีกซ้ายปีกขวาเคลื่อนไหวไม่ได้
เท่านั้นเอง นั่นแหละครับผม
เห็นไหม
ฮะ
เนี่ยเราไปตั้งให้เขาเสร็จแล้วเขาได้ดิบได้ดีเราก็มีความภูมิใจ
ครับ ใช่แล้วครับอาจารย์
คนเราอ่ะนะครับมีชีวิตที่ดีนะครับดีกว่าอดมื้อกินมื้อคุณเห็นเขาอดอยากแล้วคุณมีความสุขก็ให้มันรู้ไป
อ่ะ นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
และนี่คือสิ่งเราฝากไว้
ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดี
นะอาจารย์ ครับผม ครับ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะครับ
เอาละครับนี่